สวัสดีครับ ผมภูมิสภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่ในรายการของผมนะครับ The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้ง รายการที่นำทุกท่านนะครับ ไปเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส หุ้นช้างเผือกตัวต่อไปที่ทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆนะครับ แต่ อี พี นี้นะครับ เนื่องจากมีการอัปเดตงบ กิจการได้มีการเติบโตขึ้นนะครับ ผมก็เลยนำ The Stock Update นะครับ อัปเดตผลงาน The Stock อี พี หนึ่ง ถึง อี พี เจ็ด เพราะเราไม่ทิ้งกันนะครับผม มาให้ทุกท่านได้รับฟังนะครับว่ากิจการที่ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี เจ็ด เนี่ยมีการเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าในรายการนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าการลงทุนหุ้นเด้งของผมเนี่ยเป็นการลงทุนโดยปัจจัยพื้นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สังเกตดูนะครับ จะไม่มีจุดเข้าซื้อแนวต้านจุด stop loss เลยนะครับ เพราะเพราะว่าผมเนี่ยลงทุนโดยปัจจัยพื้นฐานดูกิจการ ดูการเติบโตนะครับ ดูงบการเงิน ดูกำไรของบริษัทนะครับ แล้วก็ลงทุนกับมันเป็นระยะเวลาเป็นนานๆนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราลงทุนเทคนิคหุ้นเด้งเนี่ย จะได้ผลตอบแทนภายในหนึ่งเดือน สองเดือนหรือหนึ่งวันนะครับ เป็นเด้งๆ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ากิจการจริงๆอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาในการเติบโต สร้างผลงานนะครับ สร้างยอดขายสร้างกำไร ซึ่งมันต้องใช้เวลาระยะเวลาเป็น ระยะเวลานานมาก ดังนั้นอยากให้นักลงทุนทุกท่านเข้าใจว่าการลงทุนหุ้นเด้งของผมเนี่ยไม่ใช่การลงทุนเก็งกำไรเลยนะครับ เป็นการลงทุนโดยปัจจัยพื้นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเราจะวิเคราะห์กิจการ อันนี้อยากให้ทุกท่านเข้าใจตรงจุด กลัวจะตีความรายการผมผิดไปนะครับผม แต่วันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตหุ้นใน อี พี หนึ่ง ถึง อี พี เจ็ด กันนะครับ ว่าเขาเป็นยังไง แล้วพบกันได้เลยนะครับผม ใน อี พี หนึ่ง นะครับ เป็นบริษัทชื่อว่าธนพิริยะนะครับ ที เอ็น พี นะครับ เป็นบริษัทค้าปลีกนะครับ ของอุปโภคบริโภคนะครับ อยู่ในภาคภาคเหนือทางเชียงรายนะครับ ในการอัปเดตของผมนะครับ อันนี้เป็นสไลด์ก่อนนะครับ ก็จะมีเปิดรับพนักงานนะครับ ในสาขา สาม สาขาเนี่ยห้วยส้ม ภูซาง ชัยปราการนะครับ แล้วบริษัทเขาก็เปิดจริง นี่ อันนี้เปิดสาขาห้วยส้มเรียบร้อยแล้วนะครับ สาขาที่ สามสิบสาม แล้วก็ล่าสุดนะครับ วันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ เปิดสาขา สามสิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลภูซางนะครับผม อันนี้แสดงว่าเขาทำตามที่เขาบอกจริงแน่นอนนะครับ มาดูงบการเงินครับ งบการเงินนะครับ ในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ เทียบของปี หกสาม กับ หกสี่ นะครับ จะเห็นว่ากำไรเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ปี หกสาม เนี่ยกำไรเพียง สามสิบเอ็ด ล้านเท่านั้นนะครับผม แต่ปี หกสี่ กำไร ห้าสิบเจ็ด ล้านเลยนะครับ โอ้โห ขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผม จากการขึ้นนะครับ เป็นการขึ้นร้อยละ แปดสิบ เลยนะครับจุดหกโอเคโอ้เยอะมากๆ แสดงว่ากิจการอ่ะมีการขายมากขึ้นนะครับ เรามาดูตามกราฟกันนะครับผม สังเกตดูว่ารายได้นะครับ เติบโตขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เรามาเทียบ คิว หนึ่ง นะครับ ปี หกสาม อันนี้ คิว หนึ่ง ปี หกสี่ นะครับ คิว สอง นี่อันนี้น่าจะมีการล็อกดาวน์นะครับ อันนี้ก็โควิดปีที่แล้วก็เริ่มกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปี หกสาม คิว ที่สี่นะครับก็มีการเติบโตที่มากขึ้น แต่ปี หกสี่ คิว หนึ่ง นี่โหเติบโตมากขึ้นมากๆ โดยถ้าจะดูหุ้นค้าปลีกนะครับ ให้ดูจุดนี้ครับ Same Store Sales Growth นะครับ รายได้จากสาขาเดิม สังเกตว่ารายได้จากสาขาเดิมนะครับโอ้ขึ้นตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นเยอะจนน่าตกใจนะครับ จนสังเกตว่าอันเนี้ยอาจจะขึ้นเพราะ บริษัทได้ผล บวกนะครับ จากโครงการของรัฐอย่างเช่นบัตรสวัสดิการของรัฐเอ่ยเราไม่ทิ้งกันมสามสามนะครับ ซึ่งสามารถลูดผ่าน บริษัทได้นะครับ จึงอาจจะให้เห็นงบที่มันเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดขนาดนี้นะครับ แล้วก็ที่สังเกตคือยอดจำนวนบิลต่อสาขานะครับ ลดลงนะ แต่ยอดขายเพิ่มขึ้นแสดงว่าแต่ละบิลมีการซื้อของมากขึ้นแน่นอน ดังนั้น สิ่งที่เติบโตของบริษัทเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับกำไรเยอะขึ้นอย่างเงี้ย แต่เราต้องมาตามต่อกันว่าหลังจากที่โครงการหมดเนี่ย เขาจะโตต่อได้ไหมนะครับ เป็นความท้าทายของบริษัทจริงๆ ซึ่งผมก็เอาใจช่วยนะ บริษัท ที เอ็น พี นะครับ ให้สู้ๆนะครับ ให้ร้านค้าปลีกไทยนี่ก้าวไกลเลยนะครับผม มาดูตัวต่อมานะครับ อี พี สอง ชื่อ ที เอ็ม นะครับ เป็นบริษัทจำหน่ายวัสดุเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ แล้วก็มีแผนจะสร้างโรงพยาบาลของผู้สูงอายุด้วยนะครับ ว่ากิจการเขาเป็นยังไงนะครับผม กิจการนะครับ ปี หกสาม กับปี หกสี่ ไตรมาสที่หนึ่งเฮ้ย กำไรลดลงนะ ปี หกสาม เนี่ยกำไร สิบสอง ล้าน ส่วนปี หกสี่ กำไร สี่แสน โอ้มีการลดลงอย่างชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเขาลดลงจากอะไรกันนะครับผม บริษัทบอกว่ามีกำไรลดลงจากรายได้นะครับ ลดลงร้อยละ สิบจุดห้า แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการบริหารเพิ่มขึ้นด้วย ร้อยละ สิบเอ็ด นะครับกำไรก็เลยลดลงขนาดนี้นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องตามต่อเลยนะ ก็คือไตรมาสหน้าน่ะเขาจะกำไรเขาจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็คีย์เด็ดของเขาเลยก็คือการสร้างโรงพยาบาลเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมก็หาข้อมูลมา เขาบอกว่าการสร้างโรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้นะได้จัดตั้งบริษัทย่อยนะครับ ชื่อบริษัท ที เอ็ม Nursing Care นะครับจำกัดนะครับ โดยบริษัทถือหุ้นร้อยละแปดสิบเลยนะ มีทุนจดทะเบียนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเลยนะครับผม แต่พอเมื่อเดือนพฤษภานะครับ เพิ่งที่ผ่านมานี่เองมีการเพิ่มทุนด้วย น่าจะ น่า <laughs> จะสร้างแล้ว โอ้ทำให้มันดีขึ้นนะครับ เป็น สามร้อย ล้านบาทเลยนะครับ โอ้โห อันนี้ต้องติดตามนะว่าจะดีขนาดไหนนะครับ น่าสนใจมาก แต่ผมก็ยังไม่มีข้อมูลอัปเดตเลยนะ อันนี้เป็นสไลด์เก่านะครับ เป็นการที่เขาสร้าง เรามาดูใน อี พี ที่สามนะครับ บริษัท เอส เอ เอ็ม นะครับ บริษัทนี้เป็นบริษัทพลังงานหมุนเวียน อ่า แต่ว่าไม่เหมือนคนอื่น เพราะเขามี passive income มาทุกปีนะครับ เรามาดูงบการเงินเขาเลยนะครับผม งบการเงินในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ปีหกสามนะครับ มีกำไรอยู่ เจ็ด ล้านนะครับ ปีหกสี่ มีกำไรอยู่ เก้า ล้าน เออ อันนี้โตขึ้นอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไง สังเกตดูนะครับว่าบริษัทนี้นะครับ รายได้นะ ถ้าคุณลงทุนบริษัทนี้รายได้มันจะคงที่ทุกๆไตรมาสนะครับ ก็จะมีรายได้ประมาณเนี้ยยี่สิบ ล้านเนี่ยเป็นรายได้ที่คงที่ละ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริษัทเนี่ยว่าเขาจะสามารถนำเงินเนี่ยไปทำให้งอกเงยหรือทำให้กิจการเขาเติบโตได้อย่างไร เรามาดูที่รายจ่ายเขานะครับ โอ้ บริษัทคุมรายจ่ายได้ดีนะ ตอน ปีหกสามรายจ่ายเขามีทั้งหมด ห้า ห้า ล้านกับ หก ล้าน ตอนนี้ลดลงเหลือแค่ สี่ ล้านเองครับ พอรายรายจ่ายลดอย่างนี้นะ กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อาจจะเห็นว่ากำไรสุทธิเพิ่มไม่เยอะนะ เกือบ สอง ล้าน แต่อย่าลืมนะครับ บริษัท เอส เอ เอ เอ็ม เนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่โตมาก เป็นบริษัทที่กำลังพัฒนาขึ้นใหญ่โต ดังนั้นน่ะ เพียงแค่เขาลดต้นทุนเนี่ยกำไรก็จะเพิ่มขึ้นชัดเจนขนาดนี้เลยครับผม แต่สิ่งที่ผมสนใจนะครับ อันนี้ครับ ผมไปดูมานะครับ เขาบริษัท เอส เอ เอ็ม นะครับ ได้เข้าลงนามสัญญาให้บริการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลในประเทศญี่ปุ่น โอ้โห แสดงว่าบริษัทนี้เก่งในประเทศญี่ปุ่นแน่นอนเลย โดยทำร่วมกับบริษัท Co-Power ซี วี นะครับ เอ๊ะ บริษัทนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะ น่าจะเป็นบริษัทที่กำลังจดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์ใหม่นะครับผม โดยพัฒนาขนาดรวม โอ้โห หนึ่งร้อย เมกะวัตต์เลยนะ เยอะมาก หนึ่งร้อย เมกะวัตต์เลย โดยพัฒนาเป็นจำนวน สิบ โครงการด้วยนะครับ โครงการละ สิบ เมกะวัตต์ แบ่งเป็น สอง ระยะ โดยระยะแรก หก โครงการ แล้วก็ระยะที่สอง สี่ โครงการนะครับ จำนวนเงิน อุ้ย เกือบ สามร้อย ล้านเลยนะ สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท บริษัท เนี่ย ปกติกำไรเขาจะอยู่ปีหนึ่งนะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทเนี่ย ถ้าไปดูในโครงการเก่าๆอ่ะ เขาจะได้อัตรากำไรเท่าไหร่นะครับ โอ้ น่าสนใจมากเลย ในสไลด์ยังบอกอีกนะครับว่าในคาดการณ์นะครับ ใช้เวลา สิบสองถึงสิบสี่ เดือนในการส่งมอบโครงการระยะหนึ่งให้สมบูรณ์ แสดงว่าไอ้หก หกโครงการแรกเนี่ย แค่หนึ่งปีก็จะส่งมอบแล้ว แล้วอีก สิบถึงสิบสอง เดือนก็จะส่งมอบโครงการที่สองให้เสร็จสมบูรณ์ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมเห็นตรงนี้คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเตรียมตัว แล้วก็มีทรัพยากรบุคคลเพียงพอ ความหมายมันน่าจะ ไม่ต้องเสียค่าเขาเรียกว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นมากนักเท่าไหร่นะ เพราะเขามีอุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เพราะว่าบริษัทนี้ครับเคยไปพัฒนาโครงการชื่อโออิตะอยู่แล้ว แต่โครงการนี้กับโครงการโออิตะนี่มันต่างกันนะ โครงการนี้เป็นเหมือนรับจ้างทำก็คือบริษัทเนี่ยจะได้รายได้ ผมว่าน่าจะรายได้ชัวร์ๆเลยอะแต่โออิตะนะครับเหมือนทำแล้วก็ต้องรอขาย ดังนั้นโครงการนี้น่าจะได้รายได้ชัวร์เลย แล้วผมก็จะมาคำนวณนะครับว่าเขาได้รายได้หรือได้กำไรเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ปกตินะครับ เอส เอ เอ เอ็ม นะครับผมดูกำไรขั้นต้นเขานะ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดเลยเนี่ยทำอะไรก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่ามีรายจ่ายไม่มากนัก เพราะบริษัทไม่เสียค่าเตรียมตัวแล้วก็บุคคล ผมก็เลยคิดว่ากำไรขั้นต้นเนี่ย น่าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ไม่ก็ หกสิบ กลางๆนี่แหละ ผมก็เลยมาคำนวณให้นะครับ คำนวณโรงไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นนะครับ รายได้นะครับ สองร้อยแปดสิบเก้า ล้าน คิดเป็นกำไร สองร้อย ล้าน รับรู้รายได้เนี้ยครับ ตั้งแต่ปลายปีนะ ผมเดาตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปีข้างหน้า แปด งวด แสดงว่าจะมีกำไรอ่ะเยอะมากเลยนะ สองร้อย กว่าล้านบุ๊กเข้าไปในปีนี้ แล้วก็อีกปีหน้านะครับผม โดยปีที่แล้วนะครับ บริษัทมีกำไร ยี่สิบสี่ ล้าน โอ้คิดดูนะ ถ้าเกิดว่ามีกำไรสัก หนึ่งร้อย ล้านเข้าไปในบริษัทนะ บริษัทจะโตมากๆเลยนะครับผม และผมก็หวังว่าบริษัทเนี่ยจะนำเงินส่วนนี้นะ ไปพัฒนาโครงการให้ได้รูปแบบ Passive Income เหมือนที่บริษัท เอส เอ เอ็ม ถนัดนะ แล้วก็ยังไม่รวมโครงการที่จะขายโออิตะ หนึ่งสองเนี่ยนะครับ ซึ่งผมฟังจากออปเดย์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะขายได้ปีนี้อีก ก็จะมีกำไรในส่วนเนี้ยบุ๊กเข้าไปในกำไรอีกนะ โอ้โห น่าจะโตค่อนข้างเยอะแหละ ปีนี้อาจจะเห็นบริษัทกำไรร้อยล้านได้เลยนะ จาก ยี่สิบ ล้านเป็นกำไรร้อยล้าน แล้วลองไปคำนวณดูนะครับ ว่ามันจะเติบโตขนาดไหนนะครับ ด้วยความอยากรู้นะครับ ผมก็ไปสืบมาว่าบริษัท ซี วี เนี่ยคือบริษัทอะไร ก็เลยพบว่าบริษัท ซี วี เนี่ยคือบริษัท โคพาวเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับ จะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นี่แหละ กำลังจะจดเลย ดังนั้นนะครับ เป็นบริษัทชั้นนำเลยแหละ ก็เลยเชื่อว่าดีลที่จะเกิดขึ้นนี้นะเป็นของจริงแน่นอน แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยแน่นอน เพราะบริษัทชั้นนำอย่างเงี้ยเขาจะไม่เซ็นสัญญากันเล่นๆอยู่แล้วนะครับผม มาดูนะครับที่น่าสนใจก็คือนี่ครับ สังเกตดูว่าบริษัท เอส เอ เอ็ม นะจะได้รายได้คงที่ทุกปีเลย อันนี้ก็คือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านนะครับ อยู่ดีๆ มีสัญญานี้นะครับ เงินก้อนนี้เกือบประมาณ สองร้อย ล้าน แล้วก็จากการขาย โออิตะนะครับ หนึ่งกับสอง ก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณสักร้อย น่าจะร้อยล้านเอา ตีให้ต่ำๆเลย ร้อยล้านนะครับผม แต่บางทีอาจจะสูงกว่านี้นะ บุ๊กเข้ามาในปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้านะครับ น่าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของบริษัทค่อนข้างเยอะนะ กำไรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโตขึ้นพอสมควรเลย แต่สิ่งที่เราต้องให้กำลังใจบริษัทนะ ว่าบริษัทจะนำเงินก้อนนี้ที่ได้มาเยอะขนาดนี้เอาไปใช้ยังไงให้เกิดผลตอบแทนแก่บริษัทแล้วก็ผู้ถือหุ้นให้มากที่สุดนะครับ ยังไงฝากติดตามบริษัท เอส เอ เอ เอ็ม ด้วยนะครับผม ใน อี พี ที่สี่นะครับเป็นบริษัทชื่อว่าชัยโยนะครับบริษัทนี้เป็นบริษัทติดตามและเร่งรัดหนี้สินนะครับเรามาดูผลงานของเขากันนะครับผม ผลงานในปีหกสามเมื่อเทียบกับปีหกสี่ในไตรมาสที่หนึ่งครับเห็นได้ว่ากำไรโอ้โหโตขึ้นชัดเจนเลยนะสามสิบหกล้านในปีหกสามปีนี้หกสี่ไตรมาสหนึ่ง หกสิบสี่ล้านนะครับ ในการเติบโตของเขานะครับเขาบอกว่ามีการจัดเก็บหนี้ที่ไม่มีหลักประกันแล้วก็ยอดขายหลักประกันของหนี้ด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าชัยโยเนี่ยเขาจะ เอาทั้งหมดเลยทั้งหนี้ที่มีหลักประกันและไม่มีหลักประกันนะครับผม ดังนั้นนะครับผม รายได้ของบริษัทนะครับจึงเพิ่มขึ้น ร้อยละหกสิบเก้าเลยนะครับผมนี่รายได้เพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบเก้าเลยนะครับ จากนั้นไม่พอนะครับเขายังได้ซื้อหนี้ด้อยคุณภาพมาด้วยนะครับผมเพราะว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่า เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหนี้เสียก็เลยมีเยอะก็เป็นโอเป็นโอกาสดีของบริษัทที่เป็นรับติดตามหนี้สินอย่างเงี้ยแหละไปซื้อหนี้บริษัทพวกนี้มานะครับผมเพื่อจะมาตามเก็บในปีถัดไปนะครับผม อันนี้เป็นกำไรสุทธินะครับโตขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโอ้โหเป็นบริษัทที่ค่อนข้างโตเลยนะบริษัทนี้โตมากๆดังนั้นเราก็ให้กำลังใจเขานะครับว่าปีเนี้ยแล้วก็ปีหน้าเขาจะสามารถซื้อหนี้ได้เพิ่มไหมแล้วก็จะสามารถติดตามเก็บหนี้ได้เพิ่มไหมถ้าเขาสามารถทำได้บริษัทก็จะมีกำไรแบบเนี้ยเห็นอีกหลายๆปีเลยนะครับผม มาดูที่ อี พี ห้า นะครับ บี ฟิต นะครับหรือบริษัทเงินทุนศรีสวัสดิ์นะครับเรามาดูผลงานเขากันนะครับผม บริษัทเงินทุนศรีสวัสดิ์ที่ผมเห็นชัดเจนคือ กำไรลดน้อยลงปีหกสามนะครับกำไรสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับปีหกสี่กำไรลดลงเหลือสามร้อยสามล้านนะครับผม ที่กำไรลดลดน้อยลงนะครับเพราะว่าพอร์ตสินเชื่อของ บี ฟิต นะครับมีขนาดลดน้อยลงถ้าเราจะดูหุ้นตัวนี้นะครับเราต้องดูตรงจุดนี้นะครับผม เป็นจุดที่สำคัญหนึ่งจุดเลยนะ อันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับธันวาปีหกสามนะครับสังเกตว่าพอร์ตสินเชื่อก็คือเงินให้สินเชื่อแก่ลูกหนี้นะครับ มีถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านเลยนะในปีที่แล้วนะครับปลายปีที่แล้วแต่ว่าปัจจุบันนะครับผม วันที่สามสิบเอ็ดมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับจะเห็นได้ว่าเงินให้สินเชื่อแก่ลูกหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับลดน้อยลงนะจากเมื่อกี้หมื่นกว่าๆตอนนี้เหลือ แปดพันสามร้อย แล้ว เอ่อการที่ลดลงอันนี้ครับบ่งบอกถึงรายได้ลดลงด้วย แต่ที่ลดลงเนี่ยผมก็ไม่ไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดนะว่ามีการ มีลูกหนี้มาจ่ายหนี้ไหมทำให้พอร์ตลดน้อยลงหรือว่ามีการ โอนหนี้ไปที่บริษัทลูกบริษัทอื่นของศรีสวัสดิ์นะครับดังนั้นจุดนี้จะเป็นจุดที่ตามต่อเลยนะว่าเมื่อพอร์ตสินเชื่อนะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับดอกเบี้ยมากขึ้นแล้วก็ได้รับค่า รายได้มากขึ้นด้วยนะครับผมดังนั้น ต้องติดตามตรงจุดนี้อย่าง อย่างดีเลยนะว่าพอร์ตสินเชื่อเขาเป็นยังไงบ้างในปีถัดๆไปนะครับผมแต่ผมเชื่อว่านะ บีฟิต ได้เปรียบ ในการที่จะปล่อยเนี่ยมากกว่าหลายๆบริษัทเลยมีโอกาสที่พอร์ตเนี่ยจะเข้ามาทางจุดนี้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องตามต่อ เรามาดูใน อี พี ที่หกนะครับเป็นบริษัท ที เอส อาร์ นะครับเป็นบริษัทที่ขายเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องทำน้ำแข็งนะครับเรามาดูงบของเขากันนะครับผม งบในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ในปีหกสามนะครับกำไรยี่สิบสี่ล้านนะครับผมส่วนงบในไตรมาสที่หนึ่งนะครับปีหกสี่กำไรถึงสามสิบสองล้านนะครับ กำไรโตอีกบริษัทเลยนะครับผมเขาบอกว่าบริษัทนี้นะครับมี การดำเนินงานนะครับมีกำไรสุทธินะครับ โตขึ้นกว่าเดิมนะครับร้อยละสามสิบห้าเกิดมาจากการขายนะครับแล้วก็รายได้จากดอกผลนะครับจากสัญญาเช่าซื้อนะครับ รวมถึงรายได้จากลูกหนี้นะครับ ที่เป็นเงินสินเชื่อนะครับเพิ่มขึ้นด้วยโอ้โหน่าสนใจมากเลยครับแล้วก็ ต้นทุนนะครับนี่ต้นทุนของการขายนะครับ ลดน้อยลงอีกนะครับผม ทำให้บริษัท มีกำไรมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับผม แต่สิ่งที่ผมตกใจนิดหนึ่งก็คือผมนึกว่าบริษัทนะครับซื้อหุ้นไว้แล้วจะเก็บเอาไว้แล้วก็ทำให้ผู้ถือหุ้นได้มูลค่ามากขึ้นนะแต่ไม่ใช่ครับบริษัทนี่ ขายหุ้นคืนด้วยครับมีทั้งหมดสองล้านกว่าหุ้นนะครับผม โอ้โหทำให้ บริษัทนะครับจะได้รายได้กำไรส่วนนี้ไปนะส่วนที่ขายหุ้นไปแต่ในระยะสั้นๆของหุ้นตัวนี้นะครับอาจจะมีการตกลงบ้างแม้กำไรจะดีนะเพราะว่ามีการขายหุ้นคืนถึงประมาณเกือบสองล้านหุ้นเลย ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ที่เราต้องอ่าติดตามดูนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับส่วนการอัปเดตเครื่องทำน้ำแข็งในในไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากติดตามมากเลยยังไม่มียังไงเราไปให้กำลังใจเขาต่อนะครับว่าไตรไตรมาสที่สอง สาม สี่เนี่ยเขาจะขายเครื่องทำน้ำแข็งได้เยอะไหมนะครับผม แล้วก็ใน อี พี ที่เจ็ดนะครับ วีคอม นะครับผมนั่งรองบการเงินนะครับ ยังไม่มาเลยครับก็ไม่รู้จะสรุปให้ยังไงส่วนกิจการก็สรุปไปล่าสุดเมื่อหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เลย ไม่มีข้อมูลตรงจุดนี้นะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีข้อมูลงบการเงินน่ะจะรีบมาสรุปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนรายการ The Stock ของผมมานะครับ รายการ The Stock นะครับ เราเน้นให้นักลงทุนเข้าใจภาพรวมกิจการนะครับ ที่จะลงทุนมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ โดยผมพยายามเสาะหาข้อมูลต่างๆมาให้ท่านนะครับ เพื่อให้ท่านเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยเวลาผมลงทุนหาหุ้นเด้งนะ ผมได้ศึกษาแบบไหนนะครับ แต่จากกระแสที่ผ่านมานะครับ เหมือนจะตีความรายการผมผิดนะครับ ทางทีมงานนะครับ มีมตินะครับว่าจะยุบรายการนี้นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับ ได้แสดงความเห็นนะครับ อย่างไรกับ The Stock นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมคุณพืชเขาจะแวะมาอ่านนะครับ แต่ขอให้คอมเมนต์สุภาพนิดหนึ่งนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในรายการผมนะครับ The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้งนะครับผม ถ้าไม่เจอผมในรายการนี้ ผมก็จะอยู่ในรายการอสังหานะครับ ยังไงแวะเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามและหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวเท่านี้นะครับ ผมภูมิสภาพ สวัสดีครับผม